เช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ขบวนรถไฟขบวนแรกที่ใช้ในเส้นทางจีนเชื่อมไปลาวนั้นได้ออกเดินทางแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะนี่คือเส้นทางรถไฟนะคะที่เชื่อมจากจีนไปลาวค่ะโดยจะมีเส้นทางจากคุนหมิงนะคะไล่ลงมาผ่านเมืองต่างๆผ่านแคว้นต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น สิบสอง ปันนาค่ะแล้วก็ข้ามมาที่ฝั่งลาวก็คือที่บ่อเต็นนะคะก่อนที่จะลงมาทางใต้จนถึงนครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของลาวด้วยนะคะโดยรถไฟที่ใช้ในการวิ่งเส้นทางนี้ค่ะก็เป็นรถไฟที่ทางการลาวตั้งชื่อว่าขบวนรถไฟล้านช้างหรือว่าล้านช้างนะคะเป็นรถไฟรุ่น ซี อาร์ สองร้อย เจ ค่ะหรือว่ามีชื่อเรียกนะคะภาษาจีนก็คือ ฟู่ชิงหาว ซี อาร์ สองร้อย เจ ต้งจีโดยพัฒนาโดยการรถไฟจีน China Railway ร่วมกับรัฐวิสาหกิจอีก หก แห่งนะคะเพื่อที่จะพัฒนาเป็นรถไฟที่มีประสิทธิภาพมีความเร็วแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ก่อนหน้านี้เองนะคะถ้าใครตามข่าวก็จะมีโอกาสได้เห็นนะคะว่าได้มีการเริ่มทดลองวิ่งรถไฟขบวนนี้อยู่ที่ประเทศจีนแล้วค่ะและในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะคะเราก็จะได้เห็นนะคะว่าตอนนี้จีนเองก็เตรียมที่จะมอบรถไฟขบวนนี้ให้กับทางการลาวในช่วงกลางเดือนนี้ด้วยค่ะ รถไฟฟู่ซิง ซี อาร์ สองร้อย เจ นะคะเป็นรถไฟที่มีระบบไฟฟ้าแบบรวมศูนย์ทำความเร็วเดินทางระหว่างเมืองระยะไกลระยะสั้นและระยะกลางค่ะทำความเร็วเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ถ้าหากเป็นพื้นที่ลาดชันเชิงเขาจะวิ่งได้ช้าลงนะคะ มีหลากหลายสีสันค่ะแต่ว่าที่รู้จักกันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีเขียวหรือที่ชาวเน็ตเรียกกันว่า The Hulk หรือว่าเจ้ายักษ์เขียวนั่นเองค่ะ สำหรับสีของตู้รถไฟขนส่งโดยสารที่จะใช้ในลาวมีสามสีนะคะโดยยึดตามสีบนธงชาติของลาวค่ะได้แก่สีแดงสีน้ำเงินและก็สีขาวนะคะ โดยสีแดงหมายถึงเลือดเนื้อของนักรบปฏิวัติลาวค่ะ สีน้ำเงินก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ และสีขาวหมายถึงความสามัคคีของคนในชาติค่ะ ถ้าไปดูข้างในนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีตู้โดยสารกว้างประมาณ สามเมตร สิบเซนติเมตร สูง สี่ เมตรกับอีก สี่สิบสาม เซนติเมตร มีตู้โดยสารขบวนละ เจ็ด ตู้ มีที่นั่งรวม เจ็ดร้อยยี่สิบ ที่นั่ง แบ่งเป็น สอง ชั้นค่ะ โดยชั้นหนึ่งนะคะมี ห้าสิบหก ที่นั่ง และชั้นสองมี หกร้อยหกสิบสอง ที่นั่ง รวมถึงมีที่นั่งสำหรับผู้พิการด้วยค่ะ โดยเดือนเมษายนปีที่แล้วค่ะก็มีการสั่งซื้อรถไฟความเร็วสูงปานกลางรุ่นฟู่ซิง อี เอ็ม ยู ซี อาร์ สองร้อย เจ จาก China Railway Corp นะคะ ซึ่งมีการสั่งซื้อจำนวน สอง ขบวน มูลค่าประมาณ สิบสี่ล้านสองแสนดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณเกือบ ห้าร้อย ล้านบาท และเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักงานนายกรัฐมนตรีของลาวก็ออกแถลงการณ์นะคะว่า นายกรัฐมนตรีของลาว นายพันคำวิภาวัน ได้เห็นชอบการตั้งชื่อรถไฟขนส่งผู้โดยสารสองขบวนค่ะ ก็คือขบวนแรกชื่อว่าล้านช้างหรือว่าล้านสาง และขบวนที่สองชื่อว่าแคนลาว ที่จะมอบส่งในภายหลังค่ะ ในช่วงที่เดินรถจากจีนเชื่อมไปลาวนะคะ ระหว่างทางขบวนรถไฟก็มีการจอดพักค้างที่สถานีหลวงพระบางเป็นเวลาหนึ่งคืน ก่อนที่จะออกจากสถานีหลวงพระบาง เดินทางมุ่งหน้าต่อลงไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์ เส้นทางรถไฟจีนลาวมีระยะทางกว่า สี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ มีสถานี สามสิบสอง แห่ง แบ่งเป็นสถานีขนส่งสินค้า และสถานีสำหรับรับส่งผู้โดยสาร สิบ แห่ง มีกำหนดเปิดให้บริการในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ซึ่งตรงกับวันชาติลาว และครบรอบ สี่สิบหก ปี การสถาปนาประเทศลาวด้วยค่ะ มณีนาถอ่อนพันนา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน